ในกรณีที่เป็นเรื้อรังมากๆนะครับ บางรายจะพบหินปูนไปเกาะที่กระดูกส้นเท้าทำให้เป็นง่ายขึ้นเป็นตลอดเวลา เพราะฉะนั้นก็คือควรจะมารักษานะครับ เพื่อไม่ให้กระดูกเนี่ยงอกเป็นเรื้อรังอะไรพวกนี้ ครับโรครองช้ำนะครับ หรือว่าเส้นเอ็นใต้ฝ่าเท้าอักเสบเป็นโรคที่เมื่อเราเดินนานๆ หรือว่าผู้หญิงที่ใส่รองเท้าส้นสูงนะครับ ก็จะมีอาการสามารถเกิดเป็นอาการปวดที่ส้นเท้า หรือว่าเส้นเอ็นพังผืดใต้ฝ่าเท้าอักเสบนะครับ ก็จะเกิดเป็นโรครองช้ำก็คือจะมีอาการเจ็บเมื่อเวลาเดิน หรือว่ายืนนานๆนะครับ อย่างถ้าในบริเวณศรีราชาก็จะมีพวกโรงงานเยอะ ก็จะมีบางคนที่ใส่รองเท้า safety ในโรงงาน พื้นรองเท้าจะมีความแข็งนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เกิดโรครองช้ำได้ง่าย สำหรับคนที่เป็นรองช้ำนะครับอาการปวดมักจะปวดมากในช่วงเช้าหลังจากตื่นนอนนะครับ ก็คือก่อนจะลงบนเตียงก็อาจจะหาผ้า มายึดที่ปลายเท้า แล้วก็ ยืดหดข้อเท้านะครับ เพื่อให้ปลายเท้าเราเนี่ยกล้ามเนื้อได้ยืดคลาย เพื่อที่จะลดอาการปวดในตอนที่เราลงจากเตียง หรือว่าช่วงที่เดินแรกๆนะครับเพราะในช่วงกลางคืน เลือดลมหมุนเวียนไม่ค่อยดีอาการอักเสบเนี่ยพวกสารที่อักเสบอะไรเงี้ยจะไปสะสมอยู่ที่ ฝ่าเท้า เวลาเราเดินปุ๊บก็จะมีอาการปวดเยอะในช่วงแรก แล้วก็จะมีการแช่น้ำอุ่นก่อนนอนแช่เท้านะครับ เพื่อ คลายกล้ามเนื้อจากการเดินทั้งวันลดอาการช้ำอะไรพวกนี้สำหรับคนที่ชอบนั่งดูทีวี อาจจะหาพวกลูกกอล์ฟนะครับ มาคลึงใต้ฝ่าเท้าระหว่างที่นั่งดูทีวีอะไรอย่างนี้ก็จะช่วยให้กล้ามเนื้อใต้ฝ่าเท้าเนี่ยคลายตัวลงลดอาการพวกอักเสบอะไรลงไปได้ ในกรณีที่เป็นเรื้อรังมากๆนะครับ บางรายจะพบว่ามีหินปูนไปเกาะที่กระดูกส้นเท้า ในกรณีก็จะทำให้เป็นง่ายขึ้นเป็นตลอดเวลา เพราะฉะนั้นก็คือควรจะมารักษานะครับ เพื่อไม่ให้กระดูกเนี่ยงอกเป็นเรื้อรังอะไรพวกนี้ ในทางแพทย์แผนจีนนะครับ ก็คือที่ฝ่าเท้าอะไรเงี้ยจะมีเส้นลมปราณไตผ่าน หรือว่าในช่วงเท้าก็จะมีเส้นลมปราณตับ เส้นลมปราณม้ามอะไรเงี้ยครับ เราก็อาจจะปรับสมดุลเกี่ยวกับเส้นลมปราณพวกนี้ให้เลือดลมไหลเวียนดีขึ้น เพื่อลดอาการปวดสำหรับการนวดทุยหนานะครับ ถ้าใช้ในการรักษารองช้ำเราจะนวดบริเวณส้นเท้า แล้วก็ฝ่าเท้าทั้งหมด เพื่อช่วยคลายกล้ามเนื้อสลายพังผืดนะครับ เพื่อให้กล้ามเนื้อเกิดการคลายตัว แล้วก็มีการนวดขึ้นไปจนถึงช่วงเอ็นร้อยหวาย แล้วก็ช่วงบริเวณน่อง เพื่อถ้ามีอาการตึงนะครับ จากรองช้ำเนี่ยมันจะตึงขึ้นมาถึงบริเวณน่อง เราก็จะนวดไล่ตามเส้นลมปราณและกล้ามเนื้อให้บริเวณขาทั้งหมดเนี่ยเกิดการคลายตัวให้เลือดลมหมุนเวียนดีจะได้ลดอาการปวดด้วยนะครับ